สมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันเทนนิสคัดเลือกนักหวดเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีประจำปี 2560 เมื่อวันที่ 6-10 มกราคมที่ผ่านมาได้นักกีฬาที่คว้าอันดับ 1-3 เป็นนักหวดเยาวชนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีประกอบด้วยนักกีฬาชาย 3 คนคือต้นไม้ธนพัฒน์นิรันดร เจเจกิตินันสูตินันโอภาสและฟิวเจอร์ชิสนุพงศ์โพคินเศรษฐศิริโดยนักหวดเยาวชนหนุ่มน้อยทั้ง 3 คนกล่าวรู้สึกภูมิใจที่ติดทีมชาติพร้อมมุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาตนเองก้าวไปสู่ทีมชาติชุด ใหญ่
How you feel?
I'm excited.
Excited? Represent Thailand?
Mhm.
You get to put Thai flag on your chest, right?
Yeah. Mhm.
Uh-huh.
ก็ภูมิใจครับและดีใจก็จะทำให้เต็มที่ครับ อยากไปแบบระดับโลกครับไป ATF เล่นไป ATP อะไรพวกนี้ครับ
ดีใจครับเพราะว่าซ้อมมาแบบพยายามตั้งใจซ้อมเพื่อมาแข่งขันแมตช์นี้แล้วก็คิดว่าตั้งใจที่แบบจะมาทำแมตช์นี้ให้ได้ให้เป็นทีมชาตินะ
ด้านนักกีฬาหญิง 3 คนที่คว้าอันดับ 1-3 คือน้องเบลธมนพันธ์จงเลิศตระกูล น้องแนทพันนินโควาพิทักษ์เทศและน้องรวงข้าวลลนาธาราฤดีต่างรู้สึกดีใจที่ทำสำเร็จหลังจากฝึกซ้อมมาอย่างหนักมุ่งหวังประสบความสำเร็จเหมือนรุ่นพี่ทีมชาติในอนาคต
ก็ตื่นเต้นค่ะ อึ้ง ตื่นเต้น ดีใจ ปนๆกันไปหมดอะค่ะ ก็ฝึกซ้อมก็ต้องมากขึ้นค่ะ แล้วก็ต้นแบบก็คงเป็นพี่ออมวสุชนค่ะ
ดีใจค่ะ แล้วภาคภูมิใจที่ได้มาถึงขนาดนี้ เพราะว่าไม่ค่อยมีโค้ชก็ซ้อมกับพ่อกับแม่ค่ะ เราไม่คิดเลยว่าจะได้ถึงขนาดนี้ค่ะ
ค่อนข้างจะดูแลมากขึ้นเพราะว่า
นายกิติสมบัติเอื้อมงคลนายกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยเผยว่า
ช่วงเวลานี้เด็กเนี่ยเรียกว่า ถ้าพูดแล้วหัวเรียวหัวต่อ นะครับ
นักเทนนิสเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีถือเป็นหัวใจของสมาคมในการพัฒนาและต่อยอดสู่ความสำเร็จในอนาคต
ส่วนเป้าหมายจริงๆแล้วเนี่ย 14 ปีเนี่ยเป็นหัวใจของสมาคมพอสมควรนะครับเพราะว่าเด็กพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาเรียกว่า มีโอกาส มี คนที่ดูแลที่ดีมีโค้ชที่ดีเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่เด็กพวกนี้จะไปสู่อาชีพค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับ
สำหรับนักหวดเยาวชนชุดนี้จะเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งขันเทนนิสเยาวชนเอเชียนจูเนียร์แชมเปี้ยนชิพ 2017 ที่อินเดียระหว่างวันที่ 30 มกราคมถึง 11 กุมภาพันธ์ต่อด้วยเทนนิสเยาวชนประเภททีม World Junior Team Competition 2017 โซนเอเชียโอเชียเนียที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 20 มีนาคมถึง 1 เมษายนนี้หากทำผลงานเยี่ยมผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศจะได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันรอบสุดท้าย World Junior Tennis Final 2017 แฟนเทนนิสตามลุ้นและเชียร์นักหวดสายเลือดใหม่ชุดนี้อาจจะได้เห็นพาราดอน 2 หรือแทมไม่ 2 ในอนาคตอันใกล้นี้พัชระล้อมรื่นสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน